ชื่อเป๊ปกับชื่อแมนซิตี้มันลุ้นแชมป์
อ่า
แต่ประสิทธิภาพมันไม่ถึง
อืม
เพราะฉะนั้นเล่นแล้วไม่กดดัน ข้อดีอย่างหนึ่งคือฮาแลนด์แม่งยังยิงอยู่
เออ สุดท้ายแมนซิตี้ครับ เดินเครื่องเอาชนะบอร์นมัธได้ 3-1 มีจุดใหญ่ๆก็คือฟอร์มของเออร์ลิง บราท์ ฮาลันด์ รยัน แชกี
อืม
ที่เล่นคู่กันแล้วดูแบบเฮ้ยแฟนๆซิตี้รู้สึกเอาละได้เจอแบบ partner ที่มันลงตัวแล้วหรืออะไรก็ว่าไปดูแล้วเป็นยังไงอาจารย์
อืม คือมามุชมาก่อน
อืม
มี ซาวินโยมาก่อน
อืม
เป๊ปก็ต้องทำความรู้จักและหาตัวตนให้เจอชากี้มาทีหลังอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็พยายามปรับเปลี่ยนตำแหน่ง
อืม
หลายอย่างผมเริ่มเห็นเขา หาตัวตนได้เจอแล้ว
ครับ
อย่างมามุชเนี่ย เล่นเล่นข้างเล่นอะไรได้ไหมได้ แต่ไม่ใช่ธรรมชาติ
อืม
มามุชคือกองหน้า
ครับ
ต้องอยู่ใกล้ๆกรอบเขตโทษ เพราะว่ายิงบอลดี
อ่าฮะ
มามุชเนี่ยคล้ายเมสันกรีนวูดไม่ได้ว่าสไตล์นะ คล้ายคือหน้ากรอบ เร็วคิดเร็วทำเร็ว
วัดได้โอเค
ซ้ายขวาเข้าไม่เข้าอีกเรื่องหนึ่ง
ปั้งได้เลยโอเค
อันนี้เป็นจุดเด่นของเขา
อืม
เพราะฉะนั้นคุณเอาเขาไปอยู่ไกลประตูเนี่ย กว่าจะลากขึ้นมากว่าจะกระชากโอ้ไม่ใช่
อืมอืม
นั้นอันนี้คือตัวตนของนักฟุตบอล ซึ่งถ้าคุณเล่นตรงนี้ คุณก็ต้องเป็นรองฮาลัน
แน่นอน แน่นอน
ซ้ายขวาเนี่ย คุณมีโดกู ความแน่นอนมีน้อย แต่ว่ากดดันคู่ต่อสู้ได้ตลอด
ข้ามได้หวือหวา
ตลอดตลอด ถ้าคุณต้องการความชัวร์อีกฝั่งคุณก็เอาแบร์นาโดเล่น
โอเค
ตอนนี้คุณเอาโฟเดนเป็นตัวหลักเพราะฟิตแล้ว เป็นเบอร์10ไป
อืม อืมอืม
ไรเดอร์ตอนแรกหวือหวา พลังเยอะ แต่ความนิ่งแล้วก็ทีเด็ดทีขาด ยังเป็นรองโฟเดนอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเริ่มเห็นตัวตนแล้ว ตอนนี้กำลังหา สมดุล 11 ตัวแรกที่ดีที่สุดก่อน
เพราะเป็นช่วงปีของการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะของแมนซิตี้นะโดยเฉพาะในขุมกำลังตัวหลักที่มัน
ใช่ อืม
อยู่กันมาแบบอายุของเป๊ปอะ4 5 6 ปีก็ตามแต่ปีเนี้ยมันเปลี่ยนแปลงเยอะสุด
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลาในการ ค้นหาความลงตัวเหมือนกันอ่ะซึ่งนี่นะก็คือมันต้องเรียนรู้อ่ะ
ที่สำคัญคือ
เออ
ออกสตาร์ทซีซั่นบางตัวเจ็บด้วยอย่างมามุชก็เจ็บ
อ่า
ชากี้ก็เจ็บ
อ่า อ่าฮะอ่า
แล้วก็เจอปัญหาเดียวกับเชลซี คือไปเล่นสโมสรโลกมา
อ่า
ชีวิตเปลี่ยน
กว่าจะเร่งเต็มกำลังก็ต้องใช้เวลาอีกอ่า
นี่แหละเป๊ปก็บอกว่ามันจะเกิดขึ้นนี่แหละ ช้าเร็วไม่รู้
อืม อืม
เราเข้าใจเราไม่ได้มาอ้างแทนแต่สรุปแล้วก็คือเขากำลังหาสมดุล
อืม
หา 11 ตัวแรกที่ดีที่สุดก่อน
อืม
แล้วหาความสมดุลให้เจอ ข้อดีอย่างหนึ่งคือฮาแลนด์แม่งยังยิงอยู่
เออ
ผมคุยกับยักษ์ 12 นัดรวดใช่ไหม
อ่าฮะ
เพิ่งไม่ยิงเมื่อสัปดาห์ก่อนนู้น
นั่นนี่กลับมาละ
แล้วนี่กลับมายิง2 ลูกอีกแล้ว
กลับมาละเออ
นี่แหละคือข้อดีเกมคุณไม่ดีมาก
เออเออ
ไม่ถึงระดับที่คุณพอใจแต่จังหวะเพียงครั้งสองครั้งฮาแลนด์เปลี่ยนเป็นประตู
top class ต้องแบบนี้
นี่อ่ะ
คือมันต้อง คือถ้ามันไม่ใช่ 95 แค่ 85 หรือ 90% อะไรเงี้ยมันต้องได้
ใช่ อืม
อย่างสองลูกเนี่ย ที่เจอบอร์นมัธเผลอๆมันเกิน 95 ด้วยซ้ำ
อืม
ต้องได้ก็ต้องได้ก็ต้องได้
ใช่ จริงๆมันต้องแฮตทริกไปแล้ว
ใช่มีอีกลูกที่แบบ
มีลูกหนึ่งเขาจะชิปข้ามมันติด
ติดผู้รักษาประตูเออ
มือ คือเมื่อกี้ผมพูดถึงเชสโก้ผมก็ไม่ได้เปรียบเทียบเชสโก้ฮาแลนด์เพราะตอนนี้มันเป็นรองเขาเยอะ
เออ ครับ
มันสู้เขาไม่ได้หรอกแต่
ครับ
ที่จะพูดในเชิงเปรียบเทียบก็คือคุณดูจังหวะ วิ่งช่องของฮาแลนด์จังหวะแก้ไขบอลพาบอล
อืม
ลูกที่เขาหลุดเดี่ยวเนี่ยปุ๊บไปเนี่ยเขาใช้ศีรษะแต่งไปข้างหน้าปึ้งเห็นไหม
อ่า
เนี่ยเป็นรายละเอียดปลีกย่อย
เห็น
หรือลูกที่พาไปแล้วมีคนเกาะหลังถ้าเป็นกองหน้าธรรมดาก็ไปทางตรงเขาก็อ้อมมาสไลด์อ้อมมาแซะ
ตัด ใช่ไหมอ่า
หาแล้วก็เปลี่ยนทางนิดเปลี่ยนทางนิดหน่อยแต่ยังไปตรงเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนทางเพื่อให้คู่ต่อสู้เนี่ย มันหาเหลี่ยมเข้ายาก
ใช่
อันนี้คือเหลี่ยมบอล
สองจุดนี่แหละที่มันมากกว่าการยิงประตูนะ
อ่าใช่
การ control เพื่อให้ตัวเองไปถึงจุดที่ยิงอ่ะทำยังไงทุกส่วนของร่างกายมันต้องทำให้ได้
อ่า ถูกคุณอย่าคิดนะว่าหลุดเดี่ยวเนี่ยมันต้องเข้าทุกลูก
เออ เออ
ถ้าคุณหลุดเดี่ยวไปตรงๆเนี่ย แล้วไปเงยหน้ามองรอเลือกยิงเนี่ยถ้าไม่มีตัวเข้ามามันง่ายแต่ถ้ามีตัวตามเนี่ยคุณวิ่งตรงๆเขาก็สไลด์อ้อมหลังมาหรือเขาชนเขาแท็ก
เข้าใจ
เพราะฉะนั้นคุณไปเนี่ยคุณก็ต้องรู้แล้วว่าอ่ะ มาทางซ้ายไปขวาพอเขาอ้อมมาขวาไปซ้ายปุ๊บปั๊บ
เหลี่ยมเป็นยังไง อ่า
คือคุณต้องคิดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็หาเหลี่ยมจะยิงมุมไหนท่าไหนไหนจะประตูจะวิ่งออกมาอีก
ทั้งหมดนี่เกิดขึ้นภายในเสี้ยววินาทีเดียวนะ
ถูกต้องสแกน
สแกนไอ้ลูกสองนี่เห็นชัดเลยพอวิ่งตัดปุ๊บมันหลุดไง
อ่า
เนี่ยนี่คือหนึ่งในคุณสมบัติแบบ
อืม
เหลี่ยมตัว top class อ่ะ
ใช่
มัน ไอ้เรื่องยิงคมนั้นตัดไปก่อนเลยนะเอาแค่เนี้ย มันเห็นเลยว่า แบบนี้ว่ะ
แล้วต้องแต่งด้วยไงบางทีคุณ
เออ
first touch ไม่ดีคุณจะแตะให้มันไปข้างหน้ามันเสือกไปทางซ้ายเงี้ยคุณก็ต้องเปลี่ยนไปทางซ้ายทีนี้มุมก็หายแล้วคุณจะกลับมาขวาได้ไหมไม่ได้เพราะเขามาบีบแล้ว
เออทำไงต่อ เออทำไง เอออ่ะ
นี่แหละไอ้สิ่งเหล่านี้แหละที่ศูนย์หน้าระดับท็อปมันมี
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งฮาแลนด์มันพัฒนามาแล้ว
มันอยู่ในแบบขึ้นหิ้งแล้วอยู่บนบัลลังก์แล้วอะฮะแล้วเนี่ย
มันมาแล้ว อันนี้คือข้อดีของแมนซิตี้ที่เขามีฮาแลนด์ซึ่ง
อืม
มีโอกาสแล้วไม่พลาด
ช่วยได้เยอะนะ เออช่วยได้เยอะ
มันจะทำให้เขาเนี่ย หาสมดุลแล้วก็ แก้ไข แก้ด้วยยิงประตูได้ด้วย ยังเป็นข้อดีอยู่
คือระหว่างทางอ่ะอ่ะตกแต่งกันไปละเออเอาไอ้นี่เข้าไอ้นี่ออกแต่ข้างบนมันยัง ไว้ใจได้เว้ย
คือแมนซิตี้ชุดนี้ถ้าหยิบฮาแลนด์ออกไปเนี่ย
โอ้
มันอาจจะเป็นเชลซีหรือสเปอร์ด้วยซ้ำ
อ่าเข้าใจ
เพราะคุณภาพผู้เล่นที่เหลือเนี่ยมันประมาณนี้แล้ว
โอเคโอเค
ตอนนี้ที่แตกต่างคือฮาแลนด์
อืม
แต่อีกจุดหนึ่งที่แตกต่างก็คือเป๊ป กวาร์ดิโอลาวิธีเล่นเกมรุก จะทำยังไงเขาหลากหลาย ยืดหยุ่นแล้วก็เหนือชั้นเพียงแต่คุณภาพนักบอลมันไม่ดีเหมือน 3-4 ปีที่แล้ว
แน่นอน แต่ที่มันวัดได้ก็คือมันสมองของเขาแหละเพราะเราเห็นมาโดยตลอดเนี่ยใช่ไหมจะมีแบบ
ใช่
ของเล่นใหม่มาเรื่อยๆวิวัฒนาการไปเรื่อยเราก็แค่
อืม
รอดูครับว่าเขาจะมีอะไรแปลกใหม่ขึ้นมาหรือใช้เวลานานแค่ไหนในการหาสมดุลของทีมไม่ได้
อืม
ข้อดีอย่างที่จ่าบอกก็คือข้างหน้ามันยิงเว้ยไปก่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเกาะกันไปเกาะกันไปแบบนี้แหละ
อืม ใช่ อืม
ที่เหลือก็ค่อยว่ากัน
ใช่ทีนี้สามทีมเนี่ย เราพูดตรงๆก็คืออาร์เซนอลลิเวอร์พูลแมนซิตี้
อ่า
อาร์เซนอลเนี่ยเราสรุปไปแล้วว่าลงตัว
แข็งโป๊ก
เหลือแค่ยืนระยะนะผมใช้คำว่าเหลือแค่ยืนระยะ
ยืนระยะอย่างเดียว เออ
เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพราะความผิดพลาดมันมีน้อยมาก
สะดุดแล้วกลับมาได้ไหมยืนระยะให้ได้อืม
ผิดพลาดมี ยืนระยะ
อืม
ลิเวอร์พูลแก้ไขปัญหา
อืม
อย่าเพิ่มปัญหา ตอนนี้แต้มมันเริ่มแต้มมันห่าง
เออ
ส่วนแมนซิตี้เนี่ย ไม่ต้องไปสนข้างบน
เออ
ทีมคุณเนี่ย ชื่อเป๊ปกับชื่อแมนซิตี้มันลุ้นแชมป์
อ่า
แต่ประสิทธิภาพมันไม่ถึง
อืม
เพราะฉะนั้นเล่นแล้วไม่กดดัน
อ่า
แมนซิตี้เนี่ย แข่งกับตัวเองพอ
อืม
เตะชนะต่อเนื่องให้ได้ ส่วนปลายทางจะเป็นไงช่างมัน
อืม
ถ้าได้ลุ้นแชมป์ถือว่าเป็นโบนัส
อืม
ไม่กดดันผมดูเป๊ปดูแมนซิตี้ไม่ต้องกดดันแล้ว
เหมือนเขารู้เหมือนกันนะว่าซีซั่นนี้
ไม่ต้องกดดัน
ถ้าพูดง่ายๆคือแบบคุยกันหลังบ้านมาแล้วว่า ซีซั่นนี้คือการเปลี่ยนแปลงนะ
อืม
เราจะเดินไปด้วยกันมันจะเร็วช้า work ไม่ work ระหว่างทางว่ากันไป
ไม่ต้องกดดันทั้งหลังบ้านและหน้าบ้านไม่ต้องกดดันเพราะสภาพมันเป็นประมาณนี้แต่ถ้าคุณได้แชมป์ฟุตบอลถ้วยคือโบนัส
เออ ใช่ใช่ อืม อืมอืม
ส่วนแชมป์พรีเมียร์ลีกคุณไม่ต้องไปมองไกลเอาแค่ใกล้ๆ
อืม
แข่งกับตัวเองตั้งไว้สัก5นัด ชนะให้ได้ต่อเนื่องให้ได้ถ้าได้แล้ว
เฮ้ยไปต่อหน่อยเออเจ็ดไหม
เพิ่มเป็น6เป็น 7 ว่ากันไปไม่กดดันด้วยนี่คือสถานการณ์ล่าสุดของ3ทีมเมื่อกี้เราพูดถึงสเปอร์เชลซี
ซึ่งก็นั่นแหละ
สุดท้ายคุณก็ลุ้นแค่ top four ด้วยปัญหาด้วยคุณภาพที่เราพูดถึง
สี่ห้าหกเจ็ดคุณวัดได้เลยสี่ห้าหกเจ็ดแปดวัดไปอย่าพลาดมาก
อืม ใช่
มีโอกาสเก็บให้ได้พลาดแล้วกลับมาอะไรอย่างนี้ก็ว่า
ส่วนลุ้นแชมป์ อาร์เซนอลเขาดีอยู่ลิเวอร์พูลแก้ปัญหาแมนซิตี้เขามีฮาลันด์
เออเออสรุปแค่นี้นะ
ถ้า มันลงตัวเมื่อไหร่
อืม
มันชนะสัก5นัด6นัดติด
ก็ต้องหันไปดูแล้วนะ
เอาละ ก็ประมาทไม่ได้ถามว่า มันเล่น ผมเห็น ทุกรายการซีซั่นนี้16นัดแม่งยิง26ลูกทีมชาติด้วยอ่ะ
นี่ยังไม่ถึงสิ้นปีเลยนะ
แบบนี้คุณประมาทได้ไหมไม่ได้อะแล้วถ้ามันชนะ สัก5-6นัด7นัดติดเนี่ย คุณ
มาแล้ว
จะชนะต่อเนื่องไหมอ่ะคือมันเป็นไปได้ไง
ลมหายใจจะมาข้างหลังแล้วฟึดฟัดฟึดฟัดมาอีกแล้วเออและที่สำคัญคือ มีฮาลันด์มีเป๊ปด้วยนี่แหละมันแบบมันยิ่งพิเศษเข้าไปอีกอันนี้ครับ
อืม